น้ำพลาสติกค่ะเอามาประยุกต์ใช้นะคะในการปลูกผักปลอดสารพิษ ไว้ทานกันเองในครอบครัว คุณผู้ชมที่รับชมอยู่เองเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะเป็นการลดการออกจากบ้านในช่วงโควิดระบาดด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์กันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะในระยะนี้หลายๆท่านต้องทำงานอยู่กับบ้านจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่นะคะโดยวันนี้เรามีไอเดียการปลูกผักปลอดสารพิษมานำเสนอซึ่งจะช่วยให้เราได้รับประทานผักที่มีความสะอาดปลอดภัยและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายมาฝากกันค่ะ กระเช้าผักตระกูลผักสลัดหกชนิดที่ถูกจัดใส่เป็นกระเช้าของฝากโดยใช้ลังไม้แทนกระเช้าทั้งหมดทำมาจากวัสดุเหลือใช้ โดยเจ้าของไอเดียคือคุณสมยศพัดเกาะซึ่งเป็นวิศวกรที่ได้ศึกษาหาความรู้เรื่องการปลูกผักออร์แกนิกตระกูลผักสลัดสำหรับไว้รับประทานเองต่อมาได้ปลูกผักสลัดและจัดเป็นกระเช้าของฝากจำหน่ายในเทศกาลต่างๆภายใต้สวนตะมุตะมิ สำหรับวิธีการปลูกผักสลัดนั้นประยุกต์ใช้ขวดน้ำพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ไม่ใช้แล้วแทนกระถางใช้ในการปลูกผักในรูปแบบแก้มลิงสวนตะมุตะมิอยู่ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยใช้พื้นที่ทำโรงเรือนกางมุ้งป้องกันแมลงมากัดกินพืชผักได้รับความเสียหายขนาดโรงเรือนความกว้าง สี่คูณห้า เมตรสูงประมาณ สอง เมตรใช้ในการปลูกผักตระกูลผักสลัดอาทิ Red Oak Green Oak แคลสีม่วง แคลใบหยิก และ Rocket กว่า สองร้อย ต้นมีอายุประมาณ สี่สิบห้า วันสามารถเก็บมารับประทานได้โดยผักสลัดที่ปลูกในโรงเรือนนี้เป็นการนำขวดพลาสติกเปล่าแทนกระถางนำมาใช้ในการปลูกด้วยวิธีเพาะเมล็ดโดยดินที่นำมาปลูกเป็นดินปลูกพืชทั่วไปส่วนผักสลัดที่นำมาปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่ตัดแต่งพันธุกรรม
นี่คือดินที่เราผสมแล้วนะครับ ดินที่เราผสมแล้วก็ใส่ไปในขวดแล้วนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะมีช่องว่างอยู่ ดินไม่สามารถลงมาได้เพื่อให้เก็บเก็บน้ำนะครับ ดินนี่คือส่วนผสมที่เราผสมแล้วนะครับ แนะนำว่าอย่าอย่าใช้แกลบก็แล้วกัน แกลบขาว แกลบขาวปัญหาแกลบขาวคือบางทีมีต้นหญ้ามีต้นข้าวงอกมาอีก เราต้องถอนประจำนะครับ อันนี้เราใส่เลดโอ๊กครับ แนะนำว่าขวดหนึ่งเนี่ยควรจะใส่สักสองเมล็ดก็พอ เนี่ยสักสองเมล็ดก็พอ แล้วก็กลบดินเกลี่ยดิน แล้วก็รดน้ำรด
สำหรับกระเช้าใส่ผักประยุกต์ทำมาจากลังไม้ที่นำมาดัดแปลงแทนกระเช้าส่วนวัสดุที่นำมาประกอบนั้นทำมาจากกาบกล้วย นำมาเป็นวัสดุตกแต่งกระเช้าให้เกิดความสวยงามโดยกระเช้าหนึ่งกระเช้าสามารถใส่ผักหกชนิดราคากระเช้าละสามร้อยบาทสำหรับวิธีการปลูกแบบแก้มลิงนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปลูกผักสวนครัวชนิดอื่นๆอาทิผักบุ้งจีนและคะน้าได้ด้วย
เริ่มคิดว่า ควรจะ หาวิธีประหยัดน้ำครับก็คือจะมีจะมีระบบน้ำที่ขังอยู่ข้างล่างนะครับเราไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ บางทีสองวันสามวันรดทีนะครับสำหรับอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจซะด้วยซ้ำไปนะครับปลูกผักชนิดนี้นะครับแต่เราจัดปลูกลักษณะนี้แล้วทำเป็นกระเช้ากระเช้าหนึ่งแล้วก็ได้ มูลค่าถึงสองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับเทศกาลปีใหม่หรือของที่ระลึกของฝากหรืองานอบรมต่างๆเนี่ยฮะ ดีมากเพราะว่ามูลค่าไม่สูงแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจด้วยในช่วงโควิดเนี่ยผมแนะนำเลยว่าถ้าเงาเงาไม่มีอะไรทำเดินไปหลังบ้านนะครับ เอาไปหาขวดเปล่ามานะครับแล้วก็มาตัดมาปลูกคือมีความสุขกับต้นไม้ด้วยนะครับอย่าไปเครียดช่วงโควิดหลายๆคนอาจจะเครียดแต่ว่าถ้าได้ปลูกต้นไม้อยู่กับต้นไม้ผมคิดว่า อารมณ์จะดีขึ้นครับผม
สำหรับประโยชน์ของผักสลัดซึ่งเป็นผักตระกูลกินใบมีไฟเบอร์สูงมีสารต้านอนุมูลอิสระมีโพแทสเซียมช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือไอเดียการปลูกผักปลอดสารพิษที่นำมาเป็นทางเลือกในการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในวันนี้ค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นที่น่าสนใจได้จากทางสถานีต่อค่ะ